สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่สามร้อยยี่สิบห้านะครับ มีของเก่าๆสวยๆนะครับ หลายรายการนะครับ มานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ชื่นชอบรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ เช่นเดิมนะครับ ตามนี้นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ทักหรือโทรเบอร์นี้เลยนะครับ ถ้าไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไลน์นะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ ชื่นชอบสนใจรายการไหนนะครับ อี พี ที่สามร้อยยี่สิบห้าครับ พระเก่าๆสวยๆยอดนิยมนะครับ รายการแรกเป็นต่อไปก็มาชมพระสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะครับ มาใหม่ครับ ล่าสุดพระสมเด็จเก่าๆสวยๆองค์ที่หนึ่ง องค์นี้คล้ายๆพิมพ์เจดีย์นะครับ สวยงามนะครับ เป็นพิมพ์สองหน้าครับ เป็นพิมพ์สองหน้าครับผม สายวัดระฆังนะครับ สุดยอดพระสมเด็จเก่าๆบ้านๆ เนื้อแห้งสวยตามนี้นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ รายการพระสมเด็จสองหน้าครับ มีคราบแป้งโรยพิมพ์นะครับ ยังเห็นชัดเจนนะครับ ตามตำรานะครับ พระสมเด็จสองหน้าครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นองค์ที่สองนะครับ พระสมเด็จสองหน้าเช่นกันนะครับ องค์นี้นะครับ อยู่ในตลับเก่าสวยงามครับ เป็นพระยอดนิยมนะครับ สมัยโบราณครับ และเป็นพิมพ์เพชรกับนะครับ กับด้านนะครับ พระสมเด็จเก่ามากครับ พิมพ์สองหน้า วัดระฆังนะครับ นานๆมาทีนะครับ พระสมเด็จสองหน้าเพชรกับ ด้านนี้ก็คือเกศทะลุซุ้มนะครับ พร้อมกับคราบเก่าสวยเดิมครับ มาใหม่เลยนะครับ องค์นี้น่าจะลงกุเก่ามานะครับ พระสมเด็จสองหน้า พิมพ์เพชรกับนะครับ กับหัวกับท้ายนะครับ สุดยอดความเก่านะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ชื่นชอบรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ พระสมเด็จสองหน้าครับ เก่าสวยยอดนิยมบ้านๆ องค์ที่สองนะครับ ของรายการพระสมเด็จต่อไปเป็นองค์ที่สามนะครับ เก่าสุดๆเช่นกันนะครับ ลำดับที่สาม พระสมเด็จยอดนิยมครับ เนื้อสวยเดิมนะครับ สุดยอดหายาก แต่ละรายการนะครับ เป็นพระสมเด็จเก่าโบราณบ้านๆนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สาม มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ แล้วก็เกศทะลุซุ้ม เนื้อสวยเก่ามากๆครับ พระสมเด็จหลังแบบครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับ เป็นพระสมเด็จโบราณครับ พิมพ์หลังแบบ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระสมเด็จบ้านๆเก่าๆ องค์ที่สามครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดเก่าและแปลกนะครับมาใหม่ๆนะครับลำดับที่สาม ต่อไปก็เป็นองค์ที่สี่ครับพระสมเด็จเก่าสวยยอดนิยมนะครับองค์ที่สี่ องค์นี้มีลงรักปิดทองเก่าครับ สวยงามนะครับยอดนิยมนะครับพระสมเด็จ ลงรักลงชาติลงทองเก่าครับองค์ที่สี่ รักเก่าแห้งเดิมๆนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพระเก่าสวยยอดนิยมทั้งนั้นนะครับมาใหม่ๆล่าสุด โอนไวส่งไวทุกท่านครับ พระสมเด็จ ลงรักปิดทองเก่าครับ เนื้อเก่าและแห้งสุดๆนะครับลำดับที่สี่ครับ ต่อกันในองค์ที่ห้าของรายการนะครับ พระสมเด็จเก่าสวยยอดนิยมองค์ที่ห้า เนื้อเก่าเดิมๆนะครับมาใหม่ล่าสุดครับ ลำดับที่ห้า สวยงามนะครับพิมพ์ลึกคมชัดนะครับพระสมเด็จยอดนิยม ได้เก่าได้แห้งสวยงามคลาสสิกครับ องค์ที่ห้านะครับของรายการครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ พระสมเด็จเนื้อที่สวยคมๆครับองค์ที่ห้า ต่อไปก็มาชมพระเนื้อผงยอดนิยมนะครับพิมพ์ เป็นของวัดสามปื้มนะครับองค์นี้เป็นพระลงกุนะครับวัดสามปื้มกรุงเทพมหานครครับ พระเนื้อผง โบราณนะครับ พร้อมกับข้าวเก่าๆเดิมๆนะครับเป็นพระยอดนิยมนะครับ พระกุวัดสามปื้มครับ มีพระทิพย์นะครับหน้าฐาน เนื้อสวยงามนะครับ ได้ธรรมชาติความเก่าพร้อมกับคาบกุสวยเดิมครับ พระเนื้อผงยอดนิยมนะครับกุวัดสามปื้ม พุทธคุณก็สุดยอดนะครับให้ชมความเก่าชัดๆนะครับ คาบกุนะครับเหมือนฟองเต้าหู้ครับ สุดยอดแห่งความเก่าอายุหลายร้อยปีครับ เป็นพระกรุยอดนิยมนะครับ คาบกุคล้ายกุปิลันนะครับจะมีคาบฟองเต้าหู้เก่า สวยงามนะครับพระกุวัดสามปื้มกรุงเทพครับ ต่อไปที่ชอบและสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับพระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆนะครับต่อไปก็เป็นรูปหล่อหัวไม่ขีด หลวงพ่อกันนะครับวัดเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์ครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อย นะครับ หัวไม่ขีดนะครับหลวงพ่อกันวัดเขาแก้ว องค์เล็กสวยงามน่ารักครับก้นอุตะกั่วนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ หัวไม่ขีดหลวงพ่อกันครับป้องกันสิ่งไม่ดีทุกอย่างนะครับ สวยเดิมนะครับมาใหม่ๆนะครับ ต่อไปก็เป็น กล่องมหามงคลนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับพร้อมกับสีผึ้งและก็วัตถุมงคลของท่านนะครับอยู่ในตลับไม้เก่า ในตลับไม้ก็จะมีพระสมเด็จนะครับ พระนาคปก พระผงพายกุมารนะครับแล้วก็รูปเหมือนท่านปลาตะเพียนตะกรุด เศียรพ่อแก่นะครับรวมอยู่ในนี้นะครับ อยู่ในตลับไม้เก่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ ประมาณปีหนึ่งเจ็ดนะครับสวยงามน่ารักนะครับ เป็นกล่องมหามงคลนะครับ สุดยอดหายากนะครับมาใหม่ล่าสุดครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ด้านบนนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับแปะอยู่บนกล่องไม้นะครับ เหรียญนี้น่าจะประมาณปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดครับ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ พระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆนะครับชื่นชอบรายการไหนทักเข้ามานะครับ ปิดท้ายรายการนี้กันด้วยเหรียญสายเหนียวเมืองพิจิตรอีกท่านหนึ่งนะครับหลวงพ่อไปวัดบึงตะโกนจังหวัดพิจิตรเหรียญนั่งลายเสือรุ่นแรก วัดบึงตะโกนนะครับเป็นเหรียญสามเหลี่ยมยอดนิยมสภาพบ้านๆเก่าๆคมๆครับ หลวงพ่อไปนะครับจังหวัดพิจิตรครับ ท่านใดชื่นชอบสนใจรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับโอนไวส่งไว